สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nontendo Family กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน อีเวนต์ raid boss ผีผ้าห่ม ห <laughs> รือว่าผีผ้าคลุมตัว hieronymus ตัวนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวก็จะมา บอกเทคนิคง่ายๆแล้วกันนะฮะสำหรับการตี EX นะครับ แต้มเนี่ยจะประมาณ
お待ちしておりました、先生。
14 ล้าน 13 ล้านไปปลายถึง 14 ล้านนะครับ โดยที่ใช้ทีม นี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นทีมไหนนะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่ที่น้องอาโกะเข้ามานะครับผม meta การตีบอสก็เปลี่ยนไปหมดนะฮะ ก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทีมจะอยู่ ในช่วงที่แบบว่า ใช้ damage ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นการลดเกราะนะครับผมก็นะฮะทีมจะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะผมจะใช้ อาโกะ3ดาวนะฮะ แล้วก็จะมีเซรีนะนะฮะ สำหรับคนที่มีโคทามะ5ดาวนะครับ แล้วก็ skill max นะครับผมสามารถเอาน้องโคฮารุไปตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่พอดี โคฮารุผมแค่4ดาวนะครับ ใช้ skill EX โคฮารุเนี่ย ทีเดียวไม่สามารถทำให้ตะเกียงเต็มได้นะครับ ผมเลยต้องใช้ เซรีนะมาช่วยนะฮะ แล้วก็ตัวลดเกราะตัวที่1นะครับอาคาเนะ ตัวลดเกราะตัวที่2นะครับอาซึตะว่ายน้ำนะฮะ แล้วก็มีน้องโคฮารุนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นตัวที่ยืมนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะ รู้นะฮะว่าเป็นตัวไหนนะฮะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ น้องอาซึตะนะครับก็ยืมเพื่อนใน เขาเรียกว่าอะไร ในคลับไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
確認した。
นั่นแหละในกิลนะว่าในกิลแล้วกันนะ ก็ น้องอาซึตะเนี่ยก็จะเป็นทั้งแท้งแล้วก็เป็นทั้ง damage ด้วยเนี่ยก็ทีมจะเซตประมาณนี้นะฮะ ทำแต้ม ราวๆได้ 14 ล้านนะฮะหรือไม่ก็ 13 ล้านไปปลายๆนะครับ ทีมเดียวผ่านแน่นอนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดู step นะว่าจะประมาณไหนนะฮะไปเลยนะครับผม step ก็ไม่มีอะไรมากนะก็พยายาม ฮิวตะเกียงให้เต็มให้เร็วที่สุดนะครับ โดยที่ เริ่มต้นมาเนี่ยน้องเซรีนะต้องมี skill ก่อนนะฮะ และหลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียง skill นะฮะ ลดเกราะ buff แล้วก็ยิงนะฮะสำหรับ ตัวของอาซึสะนะฮะ แล้วก็ส่วนโคฮารุนี้ก็ใช้ตามสถานการณ์นะฮะว่าสถานการณ์ไหน ต้องฮิวแล้วหรือว่าเพื่อนโดนคำสาปอะไรอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้เป็นต้น
私の活躍の
โอเค มาพอดีนะฮะ ตัดเลยนะฮะ
皆さんのために準備しました。
ปุ้งๆนะฮะเรียบร้อยนะครับ มีบัฟแรกไปแล้วนะฮะ ดองครับดองตอนนี้ดองรอ แล้วฮะโอเค
行くわよ。風紀委員の情報収集能力
อาโกะบัฟไปเลยนะฮะ
お見せします。
ลดเกราะ
ご覧になって、標的は消え
โอเคนะฮะตอนนี้
飛んでけ
3นะฮะ ลบคูณ3แสดงว่า ตีได้แล้วแต่ว่าผมรอก่อนนะนี่นะฮะ รอให้เป็นขั้น2ทีเดียวเลยนะฮะปึ้งโอเคโคฮารุ
そちらにいらっしゃいましたか。
ยิงเลยนะฮะ
バニタスバニタンエトームニアバニタス。
โอ้โหรุนแรงมากนะ
待ってて。行くわよ。
มันจะเต็มแล้วอ่ะ <laughs> มันจะเต็มแล้วยังไม่หายเลย
ターゲット確認。
ไม่เป็นไรนะฮะ
補給品を受け取ってください。
ไปเลยแล้วกันนะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน เราจะมีโคฮารุนี่
皆さん、お掃除、お願いしますね。
มา
痛いの痛いの。
補給を行う。
飛んでけー。
นี่นะฮะจังหวะแม่นเป๊ะๆนะฮะ
うるさ
โอเคบัฟนะฮะ
い。準備は万全ですから。
ยิงนะฮะ
仕方ない。
เปรี้ยงโอ้โหรุนแรงมากนะ
こちらにいらっしゃいましたか。
風紀委員会からの支給品です。
行くわよ。
เดี๋ยวอะไรยังได้อยู่นะฮะ
ターゲット確認。
ตายนะฮะ
丁寧にお願いいたしますね。さようなら。
นี่นะฮะรอตรงนี้ดีกว่านะฮะอ้าวหมดนะครับ ฮีโอเค
これは没収したやつだから。
風紀委員に感謝する。
痛いわ。飛んでけ
ก็
補給を行う。
บัฟนะฮะแล้วก็
ー。準備は万全ですから。
ใส่เลยนะฮะเปรี้ยงนะฮะ
これでもう大丈夫なの。
待ってて。
นะต้อง มาฮิวโคฮารุก่อนนะโดนสาปไปนะ
大事に使ってくださいね。ありがとう。
ターゲット確認。
แม่เสียดายมาโดนทีตรงนี้ไม่เป็นไรนะ
そちらにいらっしゃいましたか。
นะฮะรอนะฮะ
丁寧にお願いいたしますね。
โอ้ต้องใช้แล้วนะฮะ
風紀委員会からの支給品です。
さようなら。なんで持ってるのか。
回復可能。
うる
โอเคนะฮะ
さい。あとはお任せします。
支援補給を行う。
飛んでけ
ยิงได้เลยนะตอนนี้ตะเกียงเรียบร้อยแล้วนะหายไปแล้ว
これで楽になる。
ー。行くわよ。
เข้าสู่เฟส2แล้วนะฮะ พร้อมนะอันนี้
待ってて。
ไม่น่าจะยากแล้วนะฮะ
皆さん、お掃除、お願いしますね。なんで持ってるのかって。
เล็งตัวให้ถูกนะ
あとはお任せしますね。
โอเคบัฟอ้าว debuff หายไปอันหนึ่งพอดี
痛いの痛いの。
รอแป๊บหนึ่งก็ได้นะอุ้ยเดี๋ยวนะไม่เห็น
これでもう大丈夫なの。
大事に使ってくださいね。
โอ้โหไม่ทันเลยนะเนี่ย
ターゲット確認。
ว่าจะมองอย่างอื่น ไม่เป็นไรนะฮะ อ๋อจริงๆนี่ทีเดียวก็ตายแล้วนะไม่ต้อ
皆さん、お掃除お願いしますね。
งลีลาแล้วนะยิงไปเลยก็ได้นะเกลี้ยงนะฮะ
これで楽になる。
โอเคนะฮะ นี่ฮะ step การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ทีมนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะฮะสำหรับ คนที่น้องโคฮารุยังไม่ max ทีเดียวนะนี่นะประมาณ14ล้านเป๊ะๆนะฮะอย่างที่บอก มาดู damage นะฮะ <laughs> อาซึสะตัวเดียวครับผมนี่นะการมาของน้องอาโกะตัวเดียวตัวเดียวจริงๆนะทำให้ meta การตีบอสนะครับเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้เลยนะกลายเป็น damage แบกแค่ตัวเดียวนะนอกนั้นก็จะเป็นตัวพวก debuff ลดเกราะทั้งหลายนะ ยิ่งโดยเฉพาะตัว บอสผีผ้าคลุมนะฮะที่ defense หนาๆนะฮะก็คือยิ่งลดเกราะได้แรงนะฮะก็จะยิ่งตีเข้าได้แรงนะฮะเช่นเดียวกับบอสบีน่านะฮะก็จะใช้ damage เป็นตัวของมากินะครับ
キボトスで行われる
ประมาณนี้นะฮะ
さまざまな事件の数々を
ก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีประโยชน์นะแต่ตัวผมเองแต้มยังไม่ถึง
シャーレに担当してほしいのです。
<laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปการตีบอส hieronymus นะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆเท่านี้นะฮะก็ไว้เดี๋ยวคราวหน้ามีบอสตัวไหนมาอัปเดตนะก็จะมา แชร์แล้วก็มาพูดคุยกันอย่างนี้เนาะเอามาบอกเพื่อทุกคนจะได้ผ่านตัว raid boss ได้ติด top หมื่นกันทุกคนนะก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะถ้าถูกใจนะฮะก็วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ